สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ช่องเย็บด้วยมือนะคะ วันนี้เราจะมาเย็บถุงแป้งกันนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อันนี้กันนี้ก็เป็นผ้า ผ้าเย็บถุงแป้งนะคะ เราก็ตัดผ้านะคะ ผ้าของเราเนี่ยก็จะตัดยาวนะคะ สิบหก นิ้วนะคะ แล้วก็กว้าง กว้าง ยี่สิบสี่ พับเป็นสองนะคะ พับเป็นสองก็จะเหลือ สิบสอง นะคะ เหลือกว้าง สิบสอง นะคะ ข้างนี้เราก็ไม่ต้องเย็บค่ะ เพราะเราจะเย็บเป็นถุงนะคะ เราก็ อ่า ตอนนี้มาดูวิธีการเย็บค่ะ อันดับแรกเราก็จะพับเข้าไปก่อนนะคะ ข้างค่ะ พับไปหนึ่งเซนนะคะ หนึ่งเซนนะคะ รอบค่ะ ยาวไปนะคะ ส่วนข้างนี้ก็เหมือนกันค่ะ ข้างนี้ก็หนึ่งเซนเหมือนกันนะคะ ส่วนข้างนี้ก็จะเป็นปากนะคะ ปากนี้เราก็จะเย็บแค่ปากไม่เย็บเป็นถุงนะคะ เราก็จะพับประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ เข้ามานะคะ อันนี้เป็นปากถุงนะคะ จะพับหนึ่งนิ้วนะคะ เข้ามา แล้วเดี๋ยวเราจะพับอีกครึ่งนิ้วนะคะ ตอนนี้ดูพับดูการเย็บถุงก่อนนะคะ ก้นถุงก่อนนะคะ ก้นถุงของเราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เมื่อกี้เราพับเข้ามาหนึ่งเซนใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็จะพับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ นะคะ เป็นครึ่งเซนนะคะ ครึ่งเซนค่ะ เย็บรอยค่ะ เราจะเย็บตอนตรงครึ่งเซนนี้นะคะ นี่ค่ะ นะคะ ตอนนี้มาดูวิธีการเย็บค่ะ เย็บด้วยมือนะคะ เราก็แทงลงค่ะ เพื่อทำรอยนะ เราทำรอยเราก็เย็บไปตามรอยของเมื่อสักครู่นี้นะคะ แทงขึ้นแล้วแทงลงค่ะ นะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลนะคะ จากนั้นก็ดึงได้ค่ะจะเข็มหนึ่งแล้วดึงทีก็ได้นะคะ จะอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือจะแทงขึ้นแทงลงสักสามเข็มสี่เข็มนะคะ ถ้าเราชำนาญแล้วเราก็ทำได้หลายเข็มค่ะ นะคะ ก็เย็บอย่างเงี้ยเรื่อยไปนะคะ อันนี้ผ้า ผ้าทำถุงแป้งเนี่ยจะหนาหน่อยนะคะ เวลาเราไปซื้อที่ร้านขายผ้าเนี่ย เราก็จะบอกเขาว่าซื้อผ้าเย็บถุงแป้งนะคะ เพราะผ้า เพราะผ้าดิบเนี่ยก็มีหลายอย่างนะคะ ถุงแป้งทำถุงแป้งก็จะบางหน่อยนะคะ มันมี มีหนามีบางอะนะคะ เราต้องเลือกให้เป็นนะคะ วิธีการเลือกผ้า เราก็สอยอย่างเงี้ยเรื่อยไปนะคะ เย็บเรื่อยไปค่ะ จนสุดริมผ้านะคะ การที่เราจะทำถุงแป้งเนี่ยนะคะ เราจะทำขนาดเนี่ยนะคะ ก็ขนาดของเราเนี่ยนะคะ ก็ตามความต้องการของผู้ใช้นะคะ การเย็บถุงผ้าถุงแป้งนะคะ ว่าเราต้องการใบเล็กใบใหญ่นะคะ จะกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ เราก็กะเอาเองก็ได้ค่ะ ค่ะ เราอยากได้ใบเล็กเราก็ทำเล็กหน่อยค่ะ ให้เหมาะสมกับคำว่าถุงนะคะ เราชอบปากกว้าง เราก็ทำปากให้กว้างหน่อยหนึ่งนะคะ แทงขึ้นแล้วแทงลงนะคะ ค่อยๆดึงนะ อย่าให้ผ้าย่นนะคะ เวลาเราดึงเนี่ยเราต้องคอยจับผ้าไว้นะคะ ไม่ให้ ไม่ให้ผ้าย่นนะคะ พอย่นแล้วเดี๋ยวแนวจะไม่สวยค่ะ นะคะ ก่อนที่เราจะผูกปมอ่ะ เราก็ดึงอีกสักนิดหนึ่ง เพื่อให้ ฝีเข็มของเราเนี่ยเรียบนะคะ หมดริมแล้วนะคะ ดึงผ้าอีกนิดหนึ่งแล้วดึงด้ายขึ้นค่ะ จากนั้นก็ผูก ผูกปมค่ะ ค่ะ อันนี้เราเย็บด้านนอกนะคะ เราเรียกว่าด้านนอกนะคะ ด้านนอกของถุงนะคะ อันนี้เป็นก้นถุงนะคะ ตอนนี้เราจะเย็บด้านใน การเย็บด้านนอกด้านในอย่างเงี้ยก็เรียกว่าการเย็บเข้าถ้ำนะคะ จากนั้นเราจะกลับมาค่ะ เราจะกลับ เราจะกลับผ้านะคะ มาเย็บด้านในนะคะ กลับผ้าก่อนนะคะ ดึงค่ะ ดึงตรงมุมนี้ให้ขึ้นนะคะ ใช้เข็ม ใช้เข็มดึงนะคะ ให้ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ค่ะ ส่วนข้างนี้เราก็เอามือรีดค่ะ ให้ตรงตะเข็บนะคะ ให้ตรงตะเข็บจะได้ไม่ย่นค่ะ เวลาเย็บจะได้ไม่ย่น รีดค่ะ เราเรียกว่าการกรีดนะคะ กรีดผ้าให้ตายโดยใช้เล็บนี่แหละค่ะ นะคะ เอาให้ตรงตะเข็บนะคะ เราก็จะเห็นรอยของเราที่พับไว้เมื่อสักครู่นะคะ เมื่อกี้เราเย็บขึ้นไปครึ่งเซนเท่านั้นเองนะคะ จะเหลืออีกครึ่งเซนนะคะ เราก็ทำรอยใหม่ก็ได้ค่ะ พับเข้าไปนะคะ อาจจะเลยเลยนิดๆก็ได้ค่ะ อาจจะสักเศษ เศษสามส่วนสี่ก็ได้นะคะ เศษสามส่วนสี่ก็ได้ประมาณนี้นะคะ เราเย็บนี้ให้เลยตะเข็บขึ้นไปหน่อยนะคะ อ่ะ ตอนนี้เราการเย็บข้างนอกข้างในเนี่ยนะคะ เราเรียกว่าการเย็บเข้าถ้ำนะคะ ตอนนี้เราก็จะเย็บด้านในนะคะ แทงนะคะ แทงลงแล้วแทงขึ้นค่ะ ทำปมนิดหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้ด้ายหลุด จากนั้นก็แทงลงและแทงขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ เราจะให้ห่างประมาณสัก หนึ่งถึงสอง มิลนะคะ เย็บ เย็บไปตามรอยที่เรากรีดไว้อะค่ะ นะคะ เราก็ดึง ดึงไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเราชำนาญแล้วนะคะ ในการเย็บแทงขึ้นแทงลงแทงขึ้นแทงลงเนี่ย เราก็จะทำเข็มละ หนึ่งถึงห้าก็ได้นะคะ หรือ หนึ่งถึงสาม ก็ได้นะคะ เดี๋ยวลองก็ได้ค่ะ สาม หนึ่งนะคะ สอง สาม แทงขึ้นเนี่ย สาม แล้วดึงค่ะ ดึงขึ้น คอยดึงผ้าไว้นะคะ เพื่อไม่ให้ผ้าย่นนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวผ้าเราจะย่นนะคะ มันทำให้ไม่สวยค่ะคอยกรีดทำรอยนะคะ เพื่อให้แนวตรงนะคะ ได้จะหมดแล้วนะคะ แล้วก็ผูกปมก่อนค่ะ เพื่อที่จะเปลี่ยนด้ายใหม่นะคะ ผูกปมไว้ค่ะ แล้วตัดให้เรียบร้อยค่ะ จะได้ไม่ยุ่งยากค่ะ เปลี่ยนด้ายใหม่นะคะ เอาเข็มใหม่นะคะ ผูกปมนิดหน่อยค่ะ เพื่อไม่ให้ด้ายดิ้นนะคะ แล้วก็แทงเลื้อยไปค่ะ จนกว่าจะจบ อย่าลืมนะคะ การเย็บแบบนี้ เย็บนอกกับเย็บในนะคะ เราเรียกว่าการเย็บเข้าถ้ำนะคะ มีชื่อเรียกอยู่ค่ะ อีกนิดนึงค่ะ จะจบแล้วค่ะ เย็บให้สุดเลยนะคะ ดึงค่ะ ด้ายยาวไปก็ดึงไว้ค่ะ ดึงให้สั้น เวลาดึงจะได้ง่ายค่ะ จากนั้นก็ผูกปมค่ะ แล้วตัดค่ะ อันนี้เป็นด้านนอกนะคะ เราเย็บสองครั้งนะคะ เรียกว่าการเย็บเข้าถ้ำนะคะ ตอนนี้เรามาเปิดดูค่ะ เราเอาด้านนอกออกนะคะ เอาด้านนี้ เอาด้านในเข้าไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นก้นถุงค่ะ นะคะ เย็บเสร็จแล้วหนึ่งซีกนะคะ ตรงมุมเราต้องใช้เข็มดึงขึ้นมานะคะ ไม่งั้นมุมไม่สวยค่ะ นะคะ ดึงอย่างนี้ค่ะ มุมถึงจะสวย ได้ออกมาแล้วก็ตัดให้เรียบร้อยค่ะ นะคะ แล้วใช้มือกรีดค่ะ เพื่อให้ตะเข็บของเราตายนะคะ จะได้สวยงามค่ะ ก้นถุงจะได้งามค่ะ จะได้เรียบอะค่ะ มีผ้าออกมาแล้วก็ตัดออกได้ค่ะ นิดหน่อยนะคะ ริมผ้าเป็นธรรมดา ผ้าจะต้องลุ่ยนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นก้นถุงนะคะ เราเรียกว่าก้นถุง เดี๋ยวเราจะเย็บอีกข้างหนึ่งนะ เราก็เย็บเหมือนกันค่ะ เย็บเหมือนกับก้นถุงนะคะ ตรงนี้นะคะ เสร็จไปด้านหนึ่งแล้วนะคะ ส่วนด้านนี้เราไม่ต้องเย็บเพราะว่าเราใช้ผ้าทบค่ะ นะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ผ้าทบนะคะ เราก็ มาเย็บข้างนี้อีกข้างหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราใช้ผ้าทบ ส่วนข้างนี้เราก็จะเย็บเหมือนกันนะคะ ด้านข้างนี้นะคะ จากนั้นพอเย็บด้านข้างข้างนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเย็บปากถุงนะคะ พับเข้าไปหนึ่งนิ้วประมาณนะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ แต่เราต้องเย็บข้างนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ ถึงจะเย็บปากถุงได้ จากนั้นก็จะพับเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ เศษเศษหนึ่งส่วนสี่ของนิ้วนะคะ แล้วก็พับเข้าไปด้านในนะคะ ก็จะเป็นปากถุงนะคะ ตอนนี้ เราก็มาดูว่าถุงที่เราเย็บเสร็จแล้วเป็นอย่างไรนะคะ ใบนี้จะเล็กกว่านะคะ เพราะเป็นเศษผ้านะคะ ใบนี้จะขนาดสักประมาณ สิบสองนะคะ กว้างสิบสอง แล้วก็ยาว ยาวสิบเอ็ดกว่ากว่ายาวสิบเอ็ดกว่ากว่านิดหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นสิบ สิบสามนะคะ กว้างเย็บแล้วจะเหลือสิบสามนะคะ อันนี้มันเป็นเศษผ้านะคะ ขนาดได้แค่นี้นะคะ อันนี้จะดูปากกว้างหน่อยนะคะ เนี่ยปากถุงจะเย็บแบบนี้ค่ะ นะคะ ปากถุงนี่พับเย็บไปเฉยๆ เช่นพับพับริมเฉยๆนะคะ ไม่ต้องเข้าถ้ำนะคะ ส่วน สี่ หนึ่ง สอง เนี่ย หนึ่ง สอง ด้านนี่นะคะ ด้านนี้ก็เป็นด้านทบเหมือนกันนะคะ เราไม่ต้องเย็บ ส่วนด้านก้นถุงกับข้างนี้นะคะ เราเรียกว่าการเย็บเข้าถ้ำนะคะ สำหรับการเย็บถุงผ้านะคะ วันนี้นะคะ ถุงผ้านี่นะคะ ถุงผ้าเย็บ เอ่อ ถุงแป้งเนี่ยนะคะ ถุงผ้าแบบเนี้ย เราจะไม่ ไม่ไปทำแป้งหรือเราจะเย็บไว้ใส่ของอะไรก็ได้นะคะ เป็นถุงแบบนี้นะคะ เหมือนคล้ายๆย่ามก็ได้นะคะ แต่ว่าวัตถุประสงค์ของเราทำในวันนี้เราต้องการเอาไปทับแป้งนะคะ เดี๋ยวขยับกล้องนิดนะคะ จะได้มองเห็นหน้า ค่ะ ตอนนี้นะคะ ถุงแป้งของเรานะคะ ก็เย็บสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ใบนี้จะใบเล็กอย่างที่อธิบายมาแล้วนะคะ พอเป็นเศษผ้า ขนาดนี้นะคะ เราจะเย็บตามความต้องการของเรา หรือว่าเป็น เป็นลักษณะของผ้าที่เหลือนะคะ สำหรับประโยชน์ของถุงแป้งนี้นะคะ ทำอะไรได้บ้าง ทำได้หลายอย่างนะคะ เอาไว้ทับสิ่งของให้แห้งนะคะ แล้วก็ ทำจุดประสงค์ของเราก็คือทับแป้ง ทับแป้งสำหรับทำอะไร แป้งที่โม่สำเร็จแล้วนี่นะคะ ก็จะมีน้ำอยู่ด้วยนะคะ ก็จะไว้ทับแป้งให้แห้งนะคะ ไว้ทำขนมนะคะ ส่วน เอ่อ อย่างอื่นก็เช่นทับสับปะรดนะคะ สับปะรดนะคะ เวลาเราจะทำสับปะรด เราจะต้องทำสับปะรดให้แห้งก่อนนะคะ ถึงจะไปกวนได้ เอาน้ำออก ใช้ถุงแป้งนี้ก็ได้นะคะ ส่วนอันดับแรกของเราก็เย็บนี่เพื่อ เพื่อที่จะเอาไว้ทับแป้งนะคะ ส่วนอย่างอื่นใครต้องการจะไปทับอะไรก็ได้ค่ะ สุดแท้แต่นะคะ ตามความต้องการนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ช่องเย็บด้วยมือของเราถุงแป้งของเรานะคะ ก็สำเร็จลงแล้วนะคะ อย่าลืมพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามให้เราด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ถุงแป้งนะคะ สำเร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ